สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้พี่จะพาไปเคาะแล้วก็ลากนะครับ ว่าจะบันทึกหน้าจอได้ยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราเข้าไปที่ส่วนของการตั้งค่าก่อนนะครับ และหลังจากเข้าแล้วนะครับ เราไปเลือกที่ฟีเจอร์การเข้าถึงนะครับ และหลังจากนั้นอีกเราก็ไปเลือกทางลัดและท่าทางสัมผัสนั่นเองนะครับ และหลังจากนั้นนะครับ เราก็เลือกภาพถ่ายหน้าจอได้เลย เพื่อเปิดการใช้งานนะครับอะไรที่มันปิดอยู่ก็เปิดซะนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ เราก็ไปเลือกบันทึกหน้าจอนะครับ แล้วก็เพื่อเปิดการใช้งานเหมือนกัน อะไรที่ปิดไว้ก็เปิดกันซะนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าการบันทึกภาพหน้าจอนะครับ โดยการใช้เคาะนะครับ2ครั้งเพื่อบันทึกหน้าจอนั่นเองนะครับ ใช้ข้อนะครับ แล้วก็วาดรูปตัววงกลมนะครับ เพื่อการบันทึกหน้าจอเป็นสัญลักษณ์ต่างๆนะครับ เช่นวงกลม รูปสี่เหลี่ยม รูปหัวใจนะครับ และยังไม่พอนะครับ เราก็จะไปดูว่าวาดเป็นรูปตัว S นะครับ เพื่ออะไร เพื่อการใช้งานบันทึกหน้าจอแบบยาวเลยนะครับ วาดรูปตัว S อย่าลืมนะครับนะฮะแล้วก็ไปดูไปนะครับ หลังจากนั้นก็บันทึกเสร็จปุ๊บนะครับ ก็ทำการบันทึกแก้ไขหรือว่ากดเซฟได้เลยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ เราใช้ 3 นิ้วลากลงนะครับ เพื่อบันทึกภาพหน้าจอเหมือนกันนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งเพื่อทำการบันทึกภาพหน้าจอนั่นเองนะครับ ไปนะครับ ใช้ข้อ 2 ข้อเคาะเพื่อบันทึกวิดีโอหน้าจอนั่นเองครับ จบกันไปนะครับกับการเคาะและการลากนั่นเอง สวัสดีครับ